ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม NIK fishing ครับผมวันนี้ ก็พาออกหมายครับตกปลาครับปลากดปลา ขาวปลาเก็ดนะครับ หมายก็จะเป็น เขื่อนป่าสักครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนป่าสักนะครับ อยู่ท้ายเขื่อนอยู่บานประตูเล็กครับผม เป็นบานประตูเล็ก ตอนนี้มาถึงหมายแล้วครับเห็นนาๆเขา ตกกันอยู่ข้างบน แต่น้ำมันแรงมากครับน้ำมันไหลลงคลองลงร่องมาน้ำมันแรงเดี๋ยวผม จะหาวิธีลงมาตกข้างล่างครับมันจะเป็น น้ำวนตรงวังน้ำวนข้างล่างครับท้าย คลองปูนครับ นั่นแหละผมหาหมายเข้าอยู่ <laughs> หาทางเข้ายากมากเลยครับโอ้ถ้าใครไม่รู้นี่ ก็คือมันงงนะครับผม เข้าหาเข้าหมายยากครับ เขื่อนป่าสัก แต่ที่หมายหลักๆก็คือเขาพระอะไรตรงนู้นนะครับที่สะพานทางรถไฟเก่าอะตรงนู้นเขาจะเข้าง่ายครับ เนี้ยผมมาคนเดียวครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะโทรหาใครหรือถามใครด้วย นะครับ ก็เลย กลายเป็นแบบยากไปเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยครับผม ไปครับ นี่ครับชุดอุปกรณ์ที่เตรียมมาครับผม มาคนเดียวครับผม ไปรอลุ้นกันที่หมายเลยครับ ฝนตกนี่มีเอาเรื่องแน่นอนครับเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมครับ ดูครับหมาย โอ้โหคุ้มค่ากับการรอคอยครับ นี่ ดูครับ มาครับมาดูกันครับ นี่ มันเป็น น้ำ อีกสายหนึ่งครับที่ไหลลงมาจากตรงนี้นะครับ อีกสายนี้ก็ไหลตัดผ่าน สวยมากครับน้ำ มาเดี๋ยวผมมาเตรียมอุปกรณ์ลงกันเลยครับ คุ้มค่าครับ เดินมานู่น ไกลมากครับ <laughs> ประมาณเกือบกิโลได้ครับ เดินเข้าหมายมา มาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวมีแต้มให้รับชมหรือเปล่าครับวันนี้ หมายสวยครับสุดยอด ไปลุยครับ มาแล้วครับผลงานแรกครับผมมาแพ็คคู่เลย เหยื่อยังไม่หมดเลยครับเนี่ย <laughs> มา2แต้มแล้วครับ สุดยอด เพิ่งลงได้2คันเองครับ โอเค เพิ่งลงเบ็ดไป2คันครับ มาแล้ว2แต้มครับ ไอ้คันนู้นก็กินอยู่นะครับกิน กระดุกกระดุกกระดุกเดี๋ยวดูก่อนครับว่าถ้าปลากินจัดก็ จะไม่ลงหมดนะครับ เอาเม็ดโฟมผมไม่กินเลย What? มดมันช่างเยอะเหลือเกิน มาอีกแล้วครับกำลังไซส์สวย ไซส์ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ โอ้ พี่น้องครับ รุ่นนี้เป็นตะมันมาครับผม สุดยอดครับ โอ้เบลอเลยเบลอเลย นี่ครับ สุดยอดเลยเบลอเบลอตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่เลยครับ เป็นตะโกกเอ้ยเป็นปลากระมังครับปลากระมังแม่น้ำสุดยอดเลย นี่ครับผมใส่ใหญ่เลยครับกระมังครับ กระมังไซส์ใหญ่เลยครับ เข้ารัวๆเลยครับปลาขึ้นน้ำครับ มันจะขึ้นมา ชะลอขึ้น ใต้ แผ่น ระบายน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นคลองลงจากป่าสักนะครับ ก็มีน้าเขามาขึ้นยิงปลาข้างๆครับ เป็นเพื่อนกัน อยู่ข้างในเลยครับเดิน มาก็ไกลอยู่ครับ เลย Oh my God!
ข้างบนคนเยอะ ปลามันขึ้นยากข้างบนเลย ข้างล่างเนี่ยเหมาะเลย น้ำแรง
ส่วนมากเป็นปลาอะไรครับพี่
พวกปลาเจ็ดเนี่ยปลา
ปลา
กระมังตะกบ
ปลาตะโกปลาสร้อย
ปลาสร้อย โอ้
ปลาพี่
ครับผม <laughs> ปืนเอาไว้อยู่เหมือนกันเนี่ยอยู่ท้ายรถ มาอีกแล้วครับ ดูไซส์ปลาแต่ละตัวครับผม โอ้โหโคตรใหญ่ ดู บักใหญ่ครับผม ยอด ดูครับมา2แต้มเลยครับเนี่ย อ้าว ตัวเบ็ดหายอีกแล้ว โอเคครับผมขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม ลิ้นรัวเลยครับเหนื่อยวิ่งขึ้นวิ่งลง <laughs>
มาดูปลาปุด
ขึ้นเยอะ แต่นานๆ
เอาเลยถ้าตกก็ไม่ยิงแล้ว จะชวน
<laughs> เอาเลยครับ
มาหมดทุกต้นแล้วเนี่ยต้นที่เคยขึ้นคนมาจากไหน
นะ
ทะเบียนแปลกๆด้วย
มีนะ
มาด้วยกันป่ะ
เข้ามา ยืนขึ้นตรงนี้ครับออกไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ออกไปแล้วยิงทีหนึ่ง
ตรงไหน
เนี่ยต้นเนี่ย ออกขึ้นไกล
นี่ต้นที่ผมเคยขึ้นอยู่ข้างหน้านู้นที่ว่าก่อนมาเนี่ย มีคนขึ้นหมดแล้วผมก็เลยไม่รู้จะขึ้นต้นไหน ไม่ทันเขา ไม่ทันเขาเราอุตส่าห์ใจเย็นเรานึกว่าไม่มีคนมา
แน่ๆเทียบเลย
อยู่ใกล้เกินไง
วันอาทิตย์เนี่ย
พอใกล้ใกล้จัดเราก็เลยไม่รีบ
พวกไก่ออกตี 3 ตี 4มาถึงหมายเช้า ผมมาถึง4 โมงกว่า
เราอยู่ใกล้เกินเราก็เลยนึกว่า เราก็ใจเย็นก่อน ปรากฏเขาตกกันตรงนู้น
เนี่ย
บนสะพานไปนู้น
อ๋อ
เย็นๆนะ
อันนี้ผม ตีปลาเก็ด ข้างบนไม่ไหวปลาเก็ด <laughs> น้ำแรง
กระสูบก็น่ามี
มีนะกระสูบ
เพราะว่า
เย็นๆลองตีดูอยู่
เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย มัน นี่แหละมาตีอยู่ที่เดียวเนี่ย
เดี๋ยวเย็นลองตีดูอยู่กระสูบ
ลองดู
เผื่อโดน ใส่
แต่ถ้าเกิดเปิดน้ำแบบนี้ปลากายตัวใหญ่เลยนะมันจะขึ้นเนี่ย
ขึ้นอยู่นะครับกาย เบลอเลย ปืนผมอยู่หลังกระบะนู่นนะ
ใหญ่เลยแหละ
ไม่ได้ติดมาด้วย มันก็แค่นี้ก็โอ้โห <laughs> สัมภาระบรุงพลังมาแล้ว
รถมันเข้าไม่ถึง
ครับ
แฉะ
ถึงว่าคนทำไมไม่เข้ามา
มันแฉะ
ไกล
แต่ก็ตกลำก็ไม่ค่อยเข้านะตรงเนี้ย
เนี่ย
คนเขามาตกกันไม่เข้า
แล้วตกช่วงนี้นะครับน้ำแดงมานี่แหละกินดี พวกเก็บอะ
ไปดูต้นขึ้นได้ปะสักต้นนั้นเนี่ย ว่างๆมันไปไหน ถ้าน้ำใสๆพวกนี้ยิ่งได้ มีที่นั่งพวกนี้ ต้องน้ำใสๆ
ส่วนมากปลาอะไรขึ้นครับ
นะ ปลาช่อน กับปลากาย
โดเยอะไหมครับโด
ฮะ
กระโดเยอะไหม
เยอะที่คลองก็ชะโด เนี่ยข้างในเนี่ยชะโดทั้งนั้นเลยวัง
อยู่ผมอยู่นู่นน่ะโอ้หาที่ตกยาก
ฮะ
ผมอยู่แก่งคอยหาที่ตกยาก
แก่งควยเลย
ครับมาจากนู่นเลยเหรอ
มันก็มีเขาเข้าไปตกนู่นเข้าทางนู้นเจ็ดทางไอ้ประมงเข้าไปนู่น
อ๋อ เข้าไปแล้วไม่รู้ที่ กลับออกมาอีก
หลังโรงงานน้ำตาลก็ไม่เห็นมีใครว่าไง ธรรมดาหลังโรงงานน้ำตาลก็เข้าดี
ที่ไหน
หลังโรงงานน้ำตาล เข้าไปสุดซอยเลย เข้าปลาใหญ่ๆเลยที่ตรงนี้เลย
เขาเปิดน้ำเยอะตอนนี้
อย่างเงี้ยปลามันน่าจะเข้าเพราะสวายโคตรเยอะ สี่บานนะสวายเต็มเลยเขากระชากกันนะ
นะครับ
มันต้องสวนขึ้นมามั่งแหละ
เมื่อเช้าเห็นขึ้นเนี่ยมีตัวอยู่นะกับสวาย
นี่มันขึ้นมานี่แหละ
ผมว่าจะปลูกกระชากก็วะ
เขากระชากกันอยู่สี่บานนั่นคนเยอะ
อันนี้ผมว่าน่าจะขึ้น จะรออยู่นี่นะ มันขึ้นยากครับ
นี่แหละมันก็มานี่แหละมันก็ดันมานี่แหละ
เนี่ยปลามันจะมาออตรงข้างล่าง เพราะว่าน้ำมันไหลมันแรง
มันมีคนเพื่อนกันว่าตกเหยื่ออยู่ก่อนเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนี่
อยู่ยาก
มันตกอยู่เหนือสะพานมาหน่อยบอก มันดันขึ้นไปเป็นฝูงเลย <laughs> สวายอ่ะ ลอยตัวไปเป็นแถวเลยนะ
โอ้ มือปืนนี่
ก็เลยมันก็ไม่มีเบอร์เราไง
แต่
ไปแล้วผมก็ต้องกลับบ้านแล้ว
ลงเบ็ด3คันครับ ไม่ทันเลย <laughs> กินดีจัดเข้าดีจัด ตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นอ่าว ปากน้ำที่ว่าปลาจะดันขึ้น หน้าเขื่อนครับ ปลากินจัดเลยครับส่วนมากจะเป็นปลากระมังครับปลากระมังแล้วก็ปลา ตะโกก กับไอปลาสร้อยครับ แล้วก็มี ติดตกปรากฏครับเหยื่อเหม็น ทิ้งไว้คันหนึ่งเผื่อได้ลุ้นครับผม เดี๋ยวเย็นๆมาตีกระสูบกันอีกสักครั้งครับ ลองตีกระสูบดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ร้อนครับเข้าร่มก่อน ได้ไหม
ครึ่งโลครับ
นี่ครับ เลย กำมังยักษ์ <laughs> ยอดครับผม กลับแล้วพี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวกลับแล้วครับผมเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์แล้วครับ เดี๋ยว ให้ชมผลงานครับผมว่า ผมจะได้มากขนาดไหน รับชมกันครับผม ครับมาชมผลงานในวันนี้ครับผม ครับมาชมผลงานในวันนี้นะครับที่ปลาที่ผมได้คนเดียวนะครับนี่ โห มากน้อยขนาดไหนดูเอาครับผม นี่ไซส์อย่างนี้เลยครับอ้วนๆเป้งๆเลย อันนี้ก็ในถังอีกครับ นี่ ปลากระมัง ไซส์อย่างนี้เลยครับผม นี่ครับปลาสร้อย นี่ครับ ผลงาน คนเดียวครับผม ตกตั้งแต่4 โมงเช้ากว่าๆ4 โมง 5 โมงครับ อันนี้ก็5 โมง มองไม่เห็น5 โมง 54หมายตรงนี้ครับใครอยากจะมาก็มาได้ครับผม ใต้เขื่อน ป่าสักครับดูปลาขึ้นตอนนี้นะ วันที่4ที่5วันที่4 สิงหาคมครับผม เข้ามาได้ครับผม <laughs> 5 โมง 4 โมง 5 โมง เอาเลย
เฮ้ย ก็คว่ำก็คว่ำ ไกลซะด้วย
นี่มาจากไหนเลย เขาใหญ่ พอกันแล้ว นู่นน่ะ ไอ้หน้าโรงเกลือสระบุรีอ่ะ <laughs> นี่ปล่อยให้พี่เขาลงก่อนครับ กลับบ้านก่อน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ